มาพี่น้อง เนี่ย ทอดส้มปลาพี่น้อง เนี่ย ทอดส้มปลา ที่เฮ็ดมื้อนั้นละ สิเป็นแบบใด ส้มปลาแบบใหม่ เบิ่งเอา แปลเป็นภาษาบรู ทาดหยะเสีย เนี่ย สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เนี่ย กำลังเหลืองๆ ฮ้อนๆ เบิ่ง ปิดก่อน เหลืองๆ แหมๆ เนี่ย โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง แปลเป็นภาษาบรูก็ จีนแล้ว จีนเจอ จีนเจอ แปลเป็นภาษาลาวก็สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว เนี่ย สุกแล้ว สุกแล้ว กำลังสุก สุก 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 สุกแล้ว แปลเป็นภาษาบรูก็จีนเจอ จีนเจอ สวัสดีครับ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง กินข้าวตอนยามเที่ยง ตอนเที่ยงว่าง่าย แปลเป็นภาษาบรู เจดอย ตอนเที่ยง หรือภาษาบรูเต็มๆ เจดอย ตอนเพล มา แปลเป็นภาษาบรู มาเด้อกินข้าว แปลเป็นภาษาบรูก็ เจดอยตอนเพล หรือบ่ายๆ บ่ายโมง มา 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 พี่น้อง แกงหนูใส่หวายพี่น้องนะ มา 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 กับทอดส้มปลา มา มาเด้อ มา เนี่ย ทอดส้มปลาพี่น้อง ทอดส้มปลาหรือทาดหยะเสีย แปลเป็นภาษาบรู มา มา พี่น้อง แกงหนูใส่หวายนะ เคยกินไหมพี่น้อง มาเริ่มมาเริ่มกินข้าว ฉันเอิญภาษาโซ่ หรือภาษาบลู ตะดื้อตะดื้อเจียดอย แซ่บพี่น้อง ได้ไปสับดูแอมสมอยเลย ดูช้ำไม่เอาเลย กับบรรยากาศเนาะข้างหลังหั่นละ บรรยากาศทุ่งนา ได้ไปจับดูบรรยากาศตรงเนี้ย นี่หวายพี่น้องเห็นบ่ หนูนากับมันพี่น้อง หนูนาเด้อนะ ตอนหนูนา หนูนาหรือหนูพุกพี่น้อง มามา ส้มปลาพี่น้อง แปลเป็นบลูซาบลูเนี่ยเสีย อำลำพี่น้องขมขม คือหวาย หวายภาษาบลูตะไม ตะไม คือหวายหวายคือตะไม พี่น้อง เคยกินบ่ แกงหวายเชโนพุกพี่น้อง หรือบ่ ตะเกาะตะไม เจาะ กันไหนเนี่ย หนู เอิ้นว่ากระไน กระไนเนี่ย หรือกระไนหนูพุก เห็นต้นอัลมอนด์ไหมพี่น้อง นั่น เห็นไหม เห็นแต่เงามัน นั่นน่ะ อันนี้ต้นอัลมอนด์นะ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง ต้นอัลมอนด์คือหยังติ อัลมอนด์อีสานหั่น หมากกระบกหั่น แปลเป็นภาษาบรูได้บัดเนี่ย ละกาย กันละกาย หรือว่าต้นหมากกระบก กันละกายพี่น้อง ไผมักคลิปนี้กะเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ผิดหวัง ได้เรียนภาษานำ เรียนไว้ก็บ่เสียหายนะพี่น้องเนาะ ได้ฟังนำว่าเขาเว้าหยัง เว้าอีหยัง หรือแปลเป็นไทยก็เขาพูดอะไรเนี่ย พร่ำเพ้ออยู่คนเดียว หรือพูดอะไร ภาษาบรูหรือภาษาท้องถิ่น ของชาวอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่เขาเรียกกันว่าภาษาบรูไฮไทโส้ ชื่อเต็มๆ ก็คือ ชื่อเนาะ นั่นก็คือภาษาบรู แปลเป็นภาษาโซ่ หรือภาษาบรู ภาษาโซ่ พี่น้อง ภาษาโซ่ หรือภาษาบรูนั่นเอง คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไผมักก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ ช่องเปิดใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ลงให้แล้ว เบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่เจ้า ส่ำนี้ละ